สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็พอดีไปเจอทวิตหนึ่งนะครับของโค้ช Billy Donovan นะครับ Billy Donovan นะ เป็นโค้ชของตอนนี้เป็นโค้ชให้ชิคาโกบูลนะครับ เขาบอกว่า basketball is play with the basketball 5% of the time นะครับ ก็คือ เวลาที่นักบาสเนี่ย ใช้กับลูกบอลเนี่ยมันมีเพียงแค่ 5% ทั้งเกม นะครับ อันนี้คืออันแรกนะครับ 5% เลยนะ 5% เองนะทำไงนะครับ Billy Donovan เนี่ยบอกอีกว่า the other 95% of the time most players spend trying to get the basketball นะครับ ก็คือ เขาประมาณว่า เวลาที่ใช้กับลูกบาสเนี่ยมันมีเพียง 5% นะครับ ผู้เล่นเนี่ยใช้เวลาเพียง 5% นะครับของเกมในการครอบครองบอลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยง การส่งหรือว่าการชูตนะครับ ซึ่งหมายความว่าส่วนใหญ่ของเกมอ่ะ ผู้เล่นอ่ะไม่ได้มีลูกบาสอยู่ในมือนะครับนั่นแสดงว่าผู้เล่นเนี่ย 95% ไม่มีลูกบาสอยู่ในมือนะครับ ทีเนี้ย Billy Donovan ก็บอกว่าเพื่อชี้ให้เห็นว่า 95% เนี่ยของเวลาที่เหลือเนี่ยผู้เล่น ใช้ไปกับการพยายามครอบครองลูกบาสเกตบอลนะครับ หรือทำหน้าที่อื่นที่ไม่ใช่การครองลูกบาสหมายความว่าไงนะครับ บทความนี้จะสื่ออะไรก็คือ สื่อถึงหนึ่งเลยคือ เวลาที่ใช้กับลูกบาสเนี่ยมันน้อยใช่ไหมครับหมายความว่าเราจับเนี่ยแป๊บเดียวเราต้องส่งแล้วไม่เราก็ต้องเลี้ยงหรือเราต้องชูตใช่ไหมเพราะไม่งั้นก็จะมีคนมาแย่งเรานะครับเพราะฉะนั้นต่อมาเนี่ยคือความเข้าใจผิดของผู้เล่นนะครับ ผู้เล่นหลายคนเนี่ยมักจะเข้าข้างตัวเองขี้ตู่นะครับว่า เราเนี่ย มีบทบาทแล้วก็ถือบอลเนี่ย มาก เขาเรียกอะไรมากกว่าความเป็นจริงนะครับ ก็คือเราอาจจะคิดว่าเราถือบอลประมาณสัก 10% ถึง 15% ในแต่ละเกม ซึ่ง พวก point guard เนี่ยจะคิดอย่างนั้นเยอะ เพราะว่าเขาเป็นคน carry บอลเลี้ยงบอลพาบอลขึ้นมานะครับ ซึ่งจริงแล้วอ่ะพอคุณส่งไปอ่ะมันแทบจะแบบบาง play ที่คุณเล่นอ่ะ มันจบตั้งแต่คุณส่งเขาก็ส่งคนอื่นแล้วก็เขาชูตแล้วนะครับ หรือเขา rebound หรือคุณชูตแล้วเขา rebound เนี่ยคุณก็แทบจะแบบ ไม่ได้จับบอลแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ลูกบาสถูกให้ความสำคัญอย่างมาก เพราะเป็นสิ่งที่นำไปสู่การทำแต้มนะครับ แต่บทความเนี่ยตั้งคำถามว่า แล้วในช่วง 95% ของเวลาที่เหลือผู้เล่น กำลังทำอะไรอยู่นะครับ ซึ่งผมกำลังจะสื่อสารว่า ผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมเนี่ย และมี Impact นะครับ มีผลกระทบแม้ตอนที่ไม่มีลูกบอลอยู่ในมือนะครับ ผู้เล่นที่ดีนะครับ ผู้เล่นที่เก่งนะครับ เขาจะมี Impact แล้วก็มีผลกระทบมากมายนะครับ ไม่ว่าจะมีบอลหรือไม่มีบอลก็ตาม ดูตัวอย่างเช่นสตีเฟนเคอร์รี่นะครับ สเตฟเคอร์รี่เนี่ย off ball movement เนี่ยโหโคตรโหดนะครับ ขนาดไม่มีบอลเนี่ย คนก็วิ่งกันหัวปัดเลยนะครับ วิ่งกันแบบขาขวิดวิ่งตามนะครับ หลอกซ้ายหลอกขวานะครับ ใช้สกรีนได้แบบเขาเรียกว่าคนเป็นคนที่ moving without the ball เนี่ย ได้เก่งมาก นะครับ อ่ะ บิลลี่เขาว่าไงต่อนะครับ การเป็นผู้เล่นระดับ elite นะครับ ก็คือผู้เล่นแบบเก่งเลยเนี่ยนะครับ มันไม่ได้วัดจากการทำคะแนนหรือการ ถือบอลไว้ในมืออย่างเดียวนะครับ แต่มันวัดจากการมี Impact ก็คือมีผลกระทบต่อเกมในขณะที่เราไม่มีบอลอยู่ในมือด้วย เช่น การเคลื่อนที่เพื่อสร้างโอกาสนะครับเขาเรียกว่า off ball movement นะครับ หรือว่าการ set screen นะครับ การป้องกัน การ rebound หรือแม้กระทั่ง basketball IQ ก็คือการอ่านเกมและ assist นะครับ การสร้างโอกาสให้เพื่อนนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ คำแนะนำเลยคือ โค้ชบิลลี่เนี่ยเขาพยายามสนับสนุนให้ผู้เล่นเนี่ย พัฒนาทักษะในส่วนของเกมในจังหวะที่ไม่มีบอลอยู่ในมือ นะครับ ซึ่งเป็นส่วนที่มีผลมากต่อชัยชนะของทีมในระยะยาว ข้อที่สำคัญก็คือผู้เล่นนะครับและโค้ชเนี่ยต้องมองเกมในภาพรวมนะครับ อย่ามองถึงตัวเองหรือว่าแบบ เฮ้ยตัวเองทำไม่ดีทำแย่แต่มองภาพรวมใหญ่ๆนะครับว่าแล้วก็ตระหนักถึงบทบาทที่สำคัญในช่วงเวลาที่เราไม่มีลูกบาสเนี่ยว่าเราควรจะทำอะไร นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการช่วยสกรีนไหมการ ทำอะไรบางอย่างที่มันเป็นประโยชน์ต่อทีมนะครับ ซึ่งคุณจะเห็นได้อย่างจากหลายๆเคสนะครับ อย่างยกตัวอย่างที่ชัดเจนก็คือเดนิส ลอดแมนอย่างเงี้ยเขาแทบจะไม่มีบอลในมือเลยนะครับ แต่ทำไมเขาได้เล่น 5 ตัวแรก ทำไมเขาได้สตาร์ท 5 ตัวแรกนะครับ เพราะเขามีเรื่องเด่นในเรื่องของเกมป้องกัน เกม rebound อะไรประมาณนี้ หรือว่าจะเป็นอย่าง ใครล่ะยุคนี้เอาใครดี นะครับ ที่แบบว่า ไม่ต้องถือบอลน่ะแต่ว่า อันตราย นะครับ ลองคอมเมนต์มาแล้วกันนะครับ นึกไม่ออกจริงนะ แค่ 5% เท่านั้นนะครับ ในเกมเวลาที่คุณจับบอลนะครับ ที่เหลือคุณต้องทำอย่างอื่นที่มันมากกว่านะครับ ก็ฝากไว้สำหรับพอดแคสต์นะครับ เป็นเรื่องเล่าเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ จะเอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ฟังเกี่ยวกับ วิธีคิดนะครับ การเล่นบาสเกตบอล แล้วก็การ อะไรก็ตามที่ผมเห็นว่ามันน่าสนใจนะครับ แล้วเดี๋ยวจะทำคลิปมาฝากกันเรื่อยๆนะครับ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ